ต่อไปเป็นคำทำนายของท่านที่เกิดวันพฤหัส พฤหัส ท่านที่เกิดวันพฤหัสดูที่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเนี้ยวันสุดท้ายของการทำงานแล้วเผลอๆก็อาทิตย์เผลอๆก็อาทิตย์ อันที่เกิดวันพฤหัสดูที่จะมีไพ่เงินขึ้นไหมไปแล้วนะจันทร์อังคารพุธนะไม่มีไพ่เงินขึ้นสักคนเลยนะ Strength ท่านที่เกิดวันพฤหัสได้ Strength หมายถึง เหนื่อยอ่ะการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย ทุกอาชีพอ่ะ ขนาดลูกศิษย์ผมเนี่ยมัน specialist ทางสาวลาวนะ กะหรี่ตกงานอ่ะก็สิแบบที่มีงานแล้วเด็กลาวสวยๆนะยี่สิบสิบไอ้นี่ไม่ไม่เข้าเกินยี่สิบนะตั้งสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ ก็กะหรี่มันจะพูดในนักเกียรติโสเภณีหรือสาวลาวเนี่ยสาวลาวโทรมาพี่ พี่มารับหน่อยสิ <laughs> คือ แห้วแดกกันเป็นแถวอะกะหรี่ไม่มีงานทำ Strength ท่านที่เกิดวันพฤหัสเหนื่อยนะครับ วันศุกร์นี่แหละงานเต็มโต๊ะ อาจจะสำหรับ ผู้หญิงที่ ถ้าวันเสาร์ดีครับได้ Empress Empress ก็ดวงคุณนาย Strength มันก็ต้องดวงพึ่งตนเองอะผู้หญิงที่ต้องเอาไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเองไม่มีผัวเลี้ยงหรือมีผัวก็ ต้องเลี้ยงผัวแต่ Empress นี่นะวันเสาร์สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสอะ ดวงคุณนายวันเสาร์เอาเงินไปใช้ตามเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียพารากอนห้างพวกนี้นะมันอยู่ได้เพราะผู้หญิงพวกนี้อืม ผมเคยไปพารากอนผมได้ไปพารากอนไม่ถึงสิบครั้งนะ ฟลอร์ที่ขายเสื้อชั้นในนะ กว้างใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่พอ food court อ่ะไก่เตี๋ยว เล็กๆแล้วก็ยกทรงเนี่ยโหสี่ห้าพันอ่ะ เอาละท่านที่เกิดวันพฤหัสวันศุกร์เหนื่อยวันเสาร์ Empress แล้วก็วันอาทิตย์ได้นะครับผัวพาไปเที่ยว ช่วยใครเป็นใครเป็น สามีของสาวที่เกิดวันพฤหัสอ่ะ เตรียมเบิกตังค์หรือรูดบัตรหรือใช้เคแบงค์รูดได้เลยเสียเงินแน่ๆเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งปวง ท่านที่เกิดวันพฤหัสไม่ว่าหญิงหรือชายไพ่เงินก็ไม่ขึ้นนี่ปาไปสี่วันแล้วนะจากเจ็ดวันน่ะยังไม่มีไพ่เงินขึ้นเลยอ่ะ ไปรอดไหมล่ะประเทศไทยอ่ะ เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านยังหน้ามุ้ยมาตอนทุ่มสองทุ่มผมบอกอาจารย์มีลูกค้าบอก คนนี้มาดูตอนทุ่มสองทุ่มก็มีเสียคนเดียวแหละคนหนึ่งก็ผมห้าโมงผมก็ไม่ดูแล้ว ท่านที่เกิดวันศุกร์ผมเกิดวันศุกร์ ผมเกิดวันศุกร์อันนี้เป็นคำทำนายสั้นๆเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย และอีกเบรกต่อไปจะพูดถึงอาทิตย์หน้าเลยจะได้วางการได้ถูกท่านที่เกิดวันศุกร์ สามใบเลยติดกันท่านที่เกิดวันศุกร์ตายสนิท ตายสนิทไม่ตายได้ไงก็กูไปหาหมอมาเนี่ยไปตรวจ เนี่ยเมื่อวานไป ตรวจดูดเลือดวันนี้ผลออกมาหมอหมอบริการพิเศษคือใบจากแลบยังไม่มาส่งเลยหมอโทรถามแล้วก็เรียกให้ผมไปเลยสิว่า ปริมาณน้ำตาลในเลือดเกินสามร้อยนิดหน่อย ปกติมันเอเวอเรสต์มันต้องหนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นเบาหวานเต็มๆไม่แม่นจริงๆเลยก็วันนี้ไปหาไปฟังผลตรวจเลือดมาหมอให้ยามามันสักหกแผงได้ แต่ว่ามันคราวแล้วผมก็ดูนะไพ่ประจำปีมันก็ขึ้นเก้าดาบนะแต่มันขึ้นปีหน้ามาเป็น The World มันก็ คือเบาหวานก็ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวแต่ว่าผมเห็นคนก่อนก็มันทำกินเล็บกุดขึ้นมาตาตาผุตาบอดโหน่ากลัวมาก หมอให้ยามาประมาณหกแผง อันนี้เกิดวันศุกร์นะครับระวังเจ็บป่วยแล้วยิ่งวันนี้ท่านเกิดวันศุกร์เนี่ย ระวังบาดเจ็บเนื่องจากของมีคมมีดบาดผมนี่นะแค่แกงส้มแกงใต้ที่มีปลามีแกงส้มผมก็เคยแกะบีมันยังบาดนิ้วผมเลยก็ก้างปลานิดเดียวบาดนิ้วได้อะ แล้วก็ไอ้ลูกชิ้นปิ้งอ่ะดึงดึงดึงปึ๊บทิ่มเข้าไปในผากก็มีทิ่มเข้าตาบอดทุกคนมันจะโดนเนี่ย ท่านที่เกิดวันศุกร์ระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ สูงมากคุณวีรชาติผมไม่เคยไปตรวจเลือดตรวจร่างกายเลยอ่ะหมอไปโรงพยาบาลบอกคุณหมอโรมนีน่ารักอ่ะสวยอ่ะ เป็นหมอประจำตัวผมจะเป็นอย่างมากผมว่าเป็นไข้ไปฉีดยาเพิกเดียวหายเลยอย่างนี้ก็มันฉี่บ่อยอะตอนกลางคืนอ่ะ มันไปดูโอ้โห ผลน้ำตาลสามร้อยกว่า เอาละท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับสิบดาบ นาแวนไพ่เดินทาง ให้งานยังพอมี นี่ขนาดหมอดูเบอร์หนึ่งนะมีลูกค้าหมอดูหมอวันละคนอ่ะ พี่ดูดิหรือขอตั๋วเด็กหมดเลย นาแวนอ่ะวันศุกร์ผมอยู่บ้านแล้วผมไปหาหมอมาแล้วแก้เคสไปแล้ววันเสาร์นาแวนให้เดินทาง ก็ ก็ขี่รถไปซื้อของเนี่ยพอแล้วผมไม่ไปไหนไกลวันอาทิตย์ งานดีนะ ไม่มีไพ่เงินเลยนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่มีใครได้ไพ่เงินเลยนะอ่าผมเกิดวันศุกร์ผมมีไพ่งานได้ King of Wands วันวันอาทิตย์เนี่ยจะมีงาน วันเนี้ยเงียบกิ๊บเนี่ยสิบดาบเนี่ยวันศุกร์ไม่มีลูกค้าเลย เอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ยนี่ตรงเวลาจริงเลย มึงจะรีบไปไหนเนี่ยไอ้แจ็ค ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลดีครับอาจารย์
แจ็คใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวดูโทรกลับเพราะกูกำลังทายดวงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จะเสร็จละเดี๋ยวโทรกลับไปนะโอเค
ครับผม
มึงจะรีบไปไหนวะเนี่ย ตรงเวลาจริงผมก็บอกบ่ายสองแม่งโทรเลย อ่าต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์นะ ห้าวันแล้วนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่มีใครได้ใบเงินเลยนะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันนี้มีมีใน TikTok เลยนะเดี๋ยวนี้มี TikTok เลยจะเป็นเล่นมีคนผมเนี่ย ใครว่าอาจารย์นี่ผมแก่แล้วทำไม่เป็น TikTok TikTok บ้าอะไรก็ไม่รู้ ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ถือเป็นคนดวงแข็งเนี่ยหนึ่งดาบหนึ่งดาบจะดีกับพวกข้าราชการทหารตำรวจทั้งปวงทั้งมวล หนึ่งดาบนี่คือวันศุกร์คำทำนายของท่านที่เกิดวันเสาร์คือวันเนี้ยหนึ่งดาบการทำการใดๆจะประสบความสำเร็จ ที่ดวงดีหน่อยคือได้ไปต่างประเทศเลยเอทับซอยคือ เตรียมเดินทางถ้าไม่เดินทางวันศุกร์อาทิตย์หน้าเดินทางแน่วันเสาร์เนี่ย ไม่ไม่ไปต่างประเทศก็ไปต่างจังหวัดแต่ถ้าเป็นการงานก็ ก็ดีสำหรับท่านที่รับราชการวันนี้วันศุกร์นะครับถัดไปท่านนี่เป็นดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์จะเป็นยังไงวันเสาร์ได้ไพ่พระ ก็ไปสวดมนต์ไหว้พระวันนี้วันพระก็สวดมนต์ไหว้พระไปวัดไหนก็ได้ สวดมนต์อยู่บ้านก็สวดมนต์ได้อยู่บ้านก็ เจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกคือไม่ให้ความคิดมันฟุ้งซ่านอ่ะ
มียอดเก็บเงินนะ
เมื่อหาอะไรทำเนี่ยมีไพ่พระ จะดีสำหรับพวกที่ขายพระ
ได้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 โอเคโอเคครับผม
เนี่ยไพ่พระเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้ได้มีโชคท่านที่เกิดวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ก็อยู่เหงาๆซึมๆเศร้าๆไป ขอโทษที่ขำ ขำเรื่องอะไรยอยมามามอบให้อาจารย์อย่างนี้เลยเอาละท่านที่เกิดนี่จันทร์ถึงอังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่มีใครได้ไพ่เงินเลยอ่ะมันมันมันเหลือเชื่อไหมเนี่ย มันเศรษฐกิจมันแย่มากเลยเนี่ยมันมันไม่รู้จะเรียกว่าทุกคนเงินหมดกระเป๋าหมดอ่ะ ได้แก๊ปนรกก็โทรมา ส่งอะไรไม่ไอ้ส่งของอ่ะผมบอกไปหาหมออามาที่หายหัวไปเลยมันบอกมันเลยไปรับพระสามเอ็ดละ เดี๋ยวมากูแคนเซิลแม่งเลยกูไม่เอาเลยเพราะมันเป็น ของไร้สาระ ที่ยุ่มยุ่มอะไรก็จิ้ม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 สั่ง กระดาษทิชชู่นี่สั่งมาพอมันใช้ปีหนึ่งก็ไม่หมด ตีตีไปหยิบมาอีกถุงนี้อีกถุงก็อยู่ตรงนี้ไอ้ถุงนี้ใหญ่อ่ะ อ่านี่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะวันสุดท้ายแล้วตีนั่งก่อนก็ได้ วันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์ละ นี่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไปเลือกตั้งอยู่แล้ววันที่สิบสี่เนี่ย สิบสี่ก็วันอาทิตย์ ไปอยู่แล้วบ้านผมนี่ในเต่าก็ได้สิทธิ์เลือกตั้งกุศรีนาราอยู่ทะเบียนบ้านผมมันเป็นสิบแปดสิบเก้าแล้วเลือกตั้งได้หมดแล้ว แต่เต่ามันจะตื่นไปผมก็ไปเลือกตั้งตรงซอยถัดไปเนี่ยซอยสามห้าสามเอ็ดหรือสามห้าเนี่ย ผมไปเลือกตั้งอ่ะ แต่พรรคเพื่อไทยอะสวยอะผมจะเลือกผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้อะน่าจะมาเดินหาเสียงนะนี่กอดปั้มซะหน่อยยังไม่ทิ้งความชั่วเลยกูเนี่ย เอาละครับนี่เป็นคำทำนายท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เป็นเลือกตั้งโอ้ยนี่เป็นเฮงที่สุดแล้วใครเกิดวันอาทิตย์ยกมือบอกหน่อยดินี่คือไพ่ถูกหวยนะ วันอาทิตย์นะ แล้วเป็นเป็นในสิบสองในเจ็ดวันเนี่ยมีมีวันอาทิตย์วันเดียวใน Ace of Pentacles น่ะ ใครเกิดวันอาทิตย์ช่วยยกมือหน่อยท่านจะมีโชคถูกลอตเตอรี่งวดนี้นะ